ถูกกระทำบ้าง เอามาบวชเณรแล้วก็เรียนหนังสือ บางคนก็อยู่ในภาวะที่สิ่งแวดล้อมไม่ดี ก็เอามา ก็จะมาทำโรงเรียน เล็กๆเอาไว้ เณรประถม เป็นเด็กที่เป็น ระดับประถมมาบวชเณรเรียนน่ารักน่ารัก ดื้อใสตามธรรมชาติ แล้วก็ค่อยๆฝึกอบรมไปให้โตขึ้นมาอย่าง มีคุณภาพให้เรียนหนังสือ ให้มีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครอง ป้องกันดัดบ้าง ทายาบ้างผ่าตัดบ้าง ตามเหตุการณ์ ค่อยๆดัดกันไป ก็เป็นสิ่งที่ จำเป็นเพราะวัดเดี๋ยวนี้ วัดใหญ่ๆก็ไม่ค่อยจะมีเณรคุณโยม บางวัดเนี่ย20 ปีที่แล้วเคยมีเณร 2,000 เดี๋ยวนี้เหลือ 200 เดี๋ยวนี้เหลือ 200 เณรลดลงพวกภาคเณรก็คือลูกของคุณโยมหลานของคุณโยม พระผลิตเองไม่ได้ โยมต้องผลิตแล้วก็ส่งมาบวช ถ้าเขามีศรัทธา เขาก็บวชถ้าบวชแล้วมีอนาคตเขาก็แจ่มใส เป็นศาสนทายาท สืบอายุพระพุทธศาสนาได้ เด็กพวกนี้ก็10 ขวบ 11 ขวบคุณโยม อาตมามาบวชก็11 ขวบ 10 ขวบ 11 ขวบมาบวชเหมือนกัน ก็อยู่มาจนถึงวันนี้ได้เพราะว่าถูกขัด ถูกฝึก ถูกขัดเกลาถูกฝึก จนกระทั่ง ชอบ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเวลาที่เรา เห็นเด็กซนเห็นเณรซนเห็นอะไรซนเนี่ยก็นึกถึงว่าเป็นลูกเป็นหลานโยมก็แล้วกันนะ เป็นธรรมชาติ เอาละวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญ